เจอมิติใหม่ในการขึ้นแท็กซี่ ถ้าเราหายตัวไปก็คือซอยนี้แหละ กินข้าวริมแม่น้ำไนล์ Luxor Temple มีข่าวร้าย
This is the chapel of the
Day two ก็งานงอกแต่เช้า แท็กซี่เราดับผิด terminal งงมากเลยเนาะ จริง แล้วป้ายก็เป็นภาษาอาหรับิก เรากำลังจะไปลักซอร์แล้ว วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตีสี่
ออกจากโรงแรมตีห้าซึ่งเวลาบินเราอะเจ็ดครึ่งตอนแรกก็งงว่าเฮ้ยทำไมต้องเผื่อเวลาเยอะขนาดนั้นมันบินในประเทศใช่ปะ
ใช่สุดท้ายคือแถวยาวมาก ก็แนะนำให้เผื่อเวลาสักสองสาม
เหมือนแบบ เดี๋ยวเจอกันที่ลักซอร์บ๊ายบาย
Two hours later.
ขับไปสองชั่วโมงเพื่อจะพบว่าอยู่ที่เดิม
เครื่องเขาไม่ออก
Technical error อะไรสักอย่าง
ไม่มีใครมาพูดอะไรเลยว่าเราจะต้องทำยังไงต่อ ใครคิดว่าเขาคงจะหาเครื่องใหม่ให้เรา อะไรก็ได้ ขอเครื่องที่ปลอดภัย ไม่ขอขอแบบเครื่องบินไม่ตก ตอนนี้เราได้ขึ้นมาบนเครื่องใหม่แล้ว ตอนแรกเราก็แบบกังวลว่ามันคือเครื่องใหม่
ความรู้สึกใหม่
หรือมันคือเครื่องเดิมที่มันขัดข้องเมื่อกี้ แต่ว่าโอเค confirm แล้วว่ามันคือเครื่องใหม่
เคคือ
เพราะว่าไอ้แผ่นนี้มันเปลี่ยนสีใช่ปะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้มันสีส้มตอนนี้สีขาว
หรือเขาดึงออก ก็ให้เลือกระหว่างเครื่องที่มีปัญหากับเครื่องเก่าเอาอะไร
เลือกยากเหลือเกิน เรามาถึงลักซอร์แล้ว
ใช่รัก
เย้เจอมิติใหม่ในการขึ้นแท็กซี่ เขาบอกอียิปต์สไตล์
เดี๋ยวรอเขาห่อก่อนค่อยขึ้นรถดีกว่า
แพ็กเกจขึ้นไปข้างบนแท็กซี่แบบอียิปต์สไตล์
อีพวกนี้ยังกังวลนะ
แม่มันกังวลกับ luggage เรามากเลยว่ามันจะแบบร่วงไม่ร่วงอ่ะ ดู
ไม่ร่วงแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 
จะได้นั่งแบบ
เออน่ะเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมัน Fast and Furious
แต่ว่า รอบๆรถเหมือนนะ
ก็กระเป๋าข้างบนมันจะหล่น
ถึงโรงแรมแล้ว อันนี้ชื่อโรงแรม Emirates Hotel ทางเข้าก็จะลุกลังลุกลังหน่อย สัมผัสชีวิต local แป๊บนึงแล้วค่ะ กลับเราก็ต้องกลับทางนี้ปะมืดด้วยนะตอนเรากลับอ่ะ
ใช่
ถ้าเราหายตัวไปก็คือซอยนี้แหละ
แต่ไม่เป็นไรมันมวยไทยเป็นไหมเหรอ สบายแล้วถูกแบบ you know มวยไทย
ตั้งการ์ดเป็นอย่างเดียว ข้ามฝั่งมาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่เอเจนต์ทัวร์นะคะ
ดิวบอลลูนและทัวร์เที่ยว Valley of the King พรุ่งนี้หวังว่าเขาจะมารับเรา
มื้อแรกที่ได้กินแบบดีๆ
ดูดีจริงเป็นมื้อแรกที่ได้กินแบบดีๆ
เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานไงเมื่อวาน
กินข้าวริมแม่น้ำไนล์ฮ่าฮ่า
ข้างแม่น้ำไนล์ด้วย
วิวก็ดูดีนะ อาหารเราตอนนี้ ตะกี้มีแบบ
ศึกลุ่มแม่น้ำไนล์
ศึก ศึกลุ่มแม่น้ำไนล์ระหว่างที่เรากินข้าวอยู่ก็เกิดศึกคนต่อยกัน
นี่ไง
เป็นแบบมวยอียิปต์ เรากำลังจะไป Luxor Temple Luxor Temple
เจ้าหลุย
ความเดิมตอนที่แล้วที่เราไปที่
พระเจ้าหลุย something
ที่อะไรของไคโรนะ วัดวัดขาวๆแล้วมันที่มันมีนาฬิกาจากพระเจ้าหลุย แล้วมันก็คือ
อ๋อมันคือเสานี้เหรอ
อืมเสาเนี้ยแหละ ที่เขาไปแลกมาเนี่ยเสาขวามันหายไป
อันนี้จริงๆแล้วต้นแบบมันมาจากอะไรรู้ป่ะ คือจริงๆอ่ะคนอียิปต์อ่ะไปอนุสาวรีย์แล้วเห็น <laughs> แล้วก็เลยเอาก๊อปปี้
ที่นี่เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟ เราก็ตั้งใจที่จะมาเวลานี้เพื่อที่เราจะได้ทั้งวิวกลางวันแล้วก็วิวกลางคืนเฮ้ยมีนกด้วย คนเยอะมากเลย คือเขาจำไม่ได้ว่าที่นี่หรือว่าที่ Karnak Temple อ่ะ จริงๆตอนแรกมันอยู่ใต้ดินแล้วเขาเพิ่งมาขุดเจอโดนทะเลทรายถม ตอนที่ขุดเจอชาวบ้านนะเขามาสร้างเมืองข้างบนแล้ว
อืม
แล้วมันก็เลยจะมีประตู ประตูสุเหร่าอ่ะ อยู่ข้างบนเสา
อ๋อนั่นอันนู้นปะ มีสุเหร่าอยู่ข้างบนใช่เมื่อกี้
เออ เอองั้นแสดงว่าที่เนี้ยแหละ
ที่เราเดินผิดอ่ะ อ่าที่เราเดิน
เห็นไหม
โอ้
อ่านมาบ้าง
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยแบบจุดเริ่มต้นของอียิปต์มันมาจาก Sun God แบบ เป็นเทพเจ้าพระอาทิตย์ ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นก็คือ คนเกิด แล้วก็ส่วนระหว่างกลางวันจนถึงพระอาทิตย์ตกก็คือว่าเขาเป็นเทพเจ้าแห่งความตายด้วยในเวลาเดียวกัน
อืม
แล้วก็ฟาโรห์ที่มาสมัยนั้นก็คือตัวตัวแทนของพระเจ้า
เอ้ยไกด์เล่าไกด์เล่าอยู่ว่าแบบพวกสุสานหรือว่าพีระมิดจะสร้างที่ทิศตะวันตก
ก็คือเป็นเทพเจ้ามันติ
อ่าใช่
ใช่เพราะเขาตาย
เพราะว่าตะวันตกคือเหมือนทิศของคนตาย
เพราะว่า sun sun of God แบบเหมือนกับทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตรงนี้ไหม ตรงนี้แหละ เข้าไปยืน
มีข่าวร้าย อดขึ้นบอลลูน
Because of bad weather
เขาบอกว่าอากาศไม่ดี
หรือถูกหลอก หรือถูกหลอก
หรือว่าเราถูกหลอก เฮ้ยหรือว่าเราจะโดนดอยเงิน สองร้อยห้าสิบ
ไม่น่านะ
ยูเอส ดี ของเรา อดนั่งบอลลูนดู Valley of the King เลย เราได้ทำการ confirm กับอีกเจ้าหนึ่งแล้ว สรุปก็คืออากาศมันไม่ดีจริง ก็เลยบอลลูนเนี่ยไม่ขึ้นสักเจ้าเลย ก็คือ
ไม่ใช่ลูกรักพระเจ้า
ไม่ใช่ลูกหลักพระเจ้าจริงๆ <laughs> ดวงเราคือไม่ถูกกับการเดินทางทางอากาศอะ
เออจริง
มันคือแบบเศษที่เหมือนเขาไม่รู้ว่าจะไปต่อตรงไหนหรือเปล่า
จะต่อตรงไหน
นี่นะอะไรนะ
Amazing มากๆ
เฮ้ยเขาก็มีกรมศิลปากรของเขาอะเนาะ
กรมศิลปากร
กรมศิลปากรต้องเข้าอ่ะ
เหมือนทรายมันเคยถมแค่ครึ่งเดียวป่ะ เพราะมันเท่ากันกับตรงนี้พอดีเลยอะ นี่คือมัสยิดที่บอกว่าเขามาสร้างอยู่ข้างบน อุ้ยกดเอง ข้ามเรือกลับฝั่ง
Luxor. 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 Yes. This is perfect. Luxor. Yes, Luxor. Yes.
Luxor
<laughs>
Hand side, we can see another big temple belongs to that great warrior.
Welcome to day three ของทริป
Day four แล้วจ้า
อ๋อนับวันแรกด้วยใช่ไหมที่บินมา
ใช่
โอเค day four ของทริปเราวันนี้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ Temple of Hatshepsut Hatshepsut เนี่ยเป็นฟาโรห์หญิงองค์แรกของอียิปต์ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไป Valley of the King แล้วก็เดี๋ยวจะดูอีกทีว่าเวลาเราเป็นยังไงบ้างเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ
ใช่
วันนี้เราก็ได้จ้างไกด์
เพื่ออำนวยความสะดวก
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเราใช้เงินแก้ปัญหา
The powerful royal.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ฮัตเชปซุต
ลูกของสนมก็เลยต้องขึ้นแทนใช่ป่ะเพราะว่าเขาให้ผู้ชายขึ้นอย่างเดียว
แต่เขาไม่อยากให้ขึ้น
เออแต่เขาไม่อยากให้ขึ้นเขาก็เลยสถา
แต่งตั้งตัวเองสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์
สถาปนาตัวเองเป็น จักรพรรดินี
งั้นก็คือเป็น secret ไหมว่าไม่มีใครรู้อ่ะ
ไม่คือเขาเป็นผู้หญิงทุกคนรู้เป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเขาเป็นแบบเขาเป็นแบบ
อ๋อ
เออเขาบอกว่าเขาเป็น
ทายาทมาจาก sun god อะ
อ๋อ
ลูกของ God
เป็น sun god ด้วยเพราะว่า
ดูยิ่งใหญ่มี story
ลูกของพระเจ้า
ที่อังกฤษ sun เอ้ยที่ที่เนี่ย sun god คือเทพที่ใหญ่ที่สุด
เห็นป้าแสดง
เหนื่อย
เหนื่อยจริง
ว่าแบบ ผู้หญิงอ่ะ
Country.
อืม
And once you will following the main entrance, can you see the people going back and forth in the entrance? This is the chapel of God Amun-Ra himself.
อืม
Sitting on the
นี่
อืม
throne.
ไง
That's why his name is Osiris.
Holy Cow
Head. The pillars decorated by human faces with a cow ears, we have to remember that we are by the present the goddess Hathor.
แต่ว่าถ้า เห็นหน้าแบบนี้ แสดงว่าเป็นเทพ วัวศักดิ์สิทธิ์
It has like a dome shape on top.
รู้สึกไหมว่ามีไกด์แล้วดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะมากไม่งั้นไม่รู้เรื่องเมื่อวาน
เหมือนแบบล่องลอย
ใช่ เมื่อวานที่เราไป Luxor Temple ก็คือเราว่างเปล่ากันมาก การ์ดยูกิ คุ้นๆนะ เหมือนเดีย มันคือรูที่เขากำลังขุดค้นอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่เขาบอกว่ามันยังไม่สมบูรณ์เลยยังไม่ทำ
หรือทำไปด้วยแล้วก็
นี่ไงเขายังเขายังขุดอยู่เลยอะ
มันก็เจอลายหิน
แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยคือมันโดนทำลายแล้วเนี่ย อย่างอันเนี้ยคือเขาว่ามันโดนทำลายไปแล้ว
ใช่อันนี้ผสมอันใหม่
คือโดนทำลายโดยกษัตริย์องค์ถัดไปที่ต่อจากฮาเชปซุตซึ่งคือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าลูกสนม
แต่ว่าอาจจะเป็นเกาะหิน
อ๋อ เหมือนเขาแค่ฉาบเพื่อเหมือนแบบเอาแต่ละชิ้นมาต่อกันได้
ต่อกัน
เรารู้ได้ไงว่าเป็นเทพลา อ๋อ ลานี้เหรอ รอเรือสระอา
เออ
คนละลาพี่เบล
เนี่ยคืนนี้แหละเทพลาเพราะว่ามีวงกลมบนหัวพระอาทิตย์
คนละลา
ลาเอาลาเราเราขี่ลาใช่ไหม
<laughs> เดินไปข้างหน้าฝั่งนู้นนะ ตะกี้เทพวัวคือเทพแห่งการเกิด
มาเทพเทพวัวเหมือนเออเกี่ยวกับการเกิดอะแต่ว่า
แล้วอันนี้คือเทพเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับความตายก็คือแบบ
ชื่อเทพอะไรนะ
อนูบิส
อนุบิส ตรงนี้คือโซนที่สร้างไว้บูชาอนุบิส ฝั่งนี้สียังสดใสอยู่เลย bye bye Hatshepsut Temple สถานีต่อไปเราจะไปสู่ Valley of the King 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 Everybody okay okay ไหม
โอเค
โอเคไหม
โอเค งานแน่นมาก
โอเคไหม
ไหม
Now guys to
โอเคไหม
to the Valley of the Kings, okay?
โอเค limestone ภาษาไทยคืออะไร
หินอ่อน
หินอ่อนเนาะ หินอ่อนคือ marble เปล่า
ฮะ เออว่ะใช่
พี่พีท limestone ภาษาไทยคืออะไร
หินแกรนิต
แกรนิตเหรอ ภูเขาที่เราเห็นอยู่ รอบๆนี้ก็คือเป็น
หินปูนหินปูน
ปูน
ปูนไม่ใช่แกรนิตไม่ใช่แกรนิตมัน
ภูเขาหินปูน เขาบอกว่าที่เขาอะเลือกใช้หินปูนเพราะว่ามันทั้งแกะสลักได้ดี แล้วก็มันก็แข็งแรงในตัวแทนที่จะสร้างบนภาคพื้นดินอะคือเขาก็เลยเลือกขุดเข้าไปในภูเขาหินปูน เนี่ย อียิปต์ก็คือจะเป็นอย่างนี้ ก็คือว่าจะมีการขายของ hard sell ตลอดทาง และไกด์ก็บอกเราว่า ห้ามหยุด ห้ามพ่ายแพ้ต่อการ hard sell ตามข้างทาง แต่นี้น่าซื้อมากเลยอะ ความวุ่นวาย
Because they buried and they wanted to make it like secret.
อารมณ์เหมือนโซนฮวงซุยอ่ะใช่
เอออารมณ์เหมือนฮวงซุยเนาะ
ใช่
แต่เป็นฮวงซุยของกษัตริย์แล้ววอลเล่ก็คือหมู่บ้านของฮวงซุย
ใช่ ก็แบบผีเต็มเลย
โอ้ ไกด์คนนี้คือแบบโปรมากคุ้มมากพีระมิดที่กิซ่าที่เราไปดูมา อันนั้นคือเป็นตั้งแต่สมัยก่อนนู่นเลย
เป็นราชวงศ์เก่า
เป็นราชวงศ์เก่าๆ ก็คือว่าสมัยนู้นเนี่ยเขาก็จะสร้างพีระมิดอยู่เหนือพื้นดิน แต่ว่าพอตั้งแต่ยุคสมัยหลังจากนั้นมาเนี่ย
เป็นราชวงศ์กลาง
เขาก็จะสร้างหลุมศพแบบอยู่ใต้ดิน
ใต้
ซึ่งก็คือที่นี่ เวลาเขาสร้างคือเขาก็จะไม่บอกว่าสร้างไว้ที่ไหน
ใช่ก็คือสร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดสร้างแล้ว
แบบไม่ให้โดนขโมยไป แล้วลูกหลานนี่ไม่ต้องมาไหว้ฮวงซุยแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรอื่น
ไม่อยากเปิดเดี๋ยวศพเสียหาย
บายเย่ นั่งรถกันไปแบบอัดแน่นมากเป็นปลากระป๋อง
เราแบบเออโทนกันสุดๆอะทุกคน
เออ เราแบบคุมโทนมากเลยนะแต่แบบว่า
มีแต่คนทัก ดี เอ็ม มาแบบนัดกันหมอ
เปล่า ก็
โคนมีแค่นี้
แม่ อุ้ยเขารอรถกันอยู่ใช่ปะ
เขาแย่งกัน เหมือนรถมันน้อยอ่ะ เป็นมิตร
ระหว่างทางก็จะยังมี local ที่คอยขุดเพื่อหาหลุมศพเพิ่มเติมอยู่ นี่เรากำลังจะเข้าไปในหลุมอันแรก อันนี้อันนี้รามาเซส the Third ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป แต่ว่าคือข้างในห้ามถ่ายวิดีโอ ถ่ายได้แค่ภาพนิ่งอย่างเดียว เริ่มเหนื่อยแล้ว เมื่อกี้เราไปเข้า เมื่อกี้ชื่ออะไรโนบิตะนะ
อะไรโนบิตะเห็นไหมจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้
วาดิโนบิตะว่าเมื่อกี้
วาดีโนบิตะ ไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้แต่ชื่อคล้ายๆโนบิตะเอาเป็นว่างี้ละกัน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปอันสุดท้ายอ๋ออันลืมบอกว่าอันตะเกียโนบิตะคืออันที่ยาวที่สุด แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปเข้ารามเซสที่เก้าซึ่งเป็นอันที่สวยที่สุด แต่เรารู้สึกว่ามันคล้ายๆกันไปหมดเลย ข้างในมันแบบอากาศมันฝุ่นเยอะอะ เราว่าพอคนมันเยอะแล้วมันแบบเดินแล้วฝุ่นมันแบบ
ฟุ้ง
ฟุ้ง หายใจไม่ออก
ที่ออกมา น้ำเราด้วยนะ
One
เว้ย
ตอนนี้เราเสร็จจาก Valley of the King แล้ว
Sprite plus water. Okay?
แล้วก็ ไกด์พามาที่จุดพักผ่อน
Yalla, let's go.
ให้น้ำเราฟรีเหรอ
งงไหมก็คือเออ ให้ให้ดื่มชาชงชาเอยอะไรเอย
Just minute here.
เฮ้ย อะไรหายไป
Like to see our place inside, enjoy your time. This is what those people they make here in front of you, alabaster handmade. Alabaster handmade, something we make here. And this is the colorful alabaster we have. Please take this one. Wow.
<laughs>
Someone else, come on.
เฮ้ยไป
Three.
เออเหมือนได้รับพลังบางอย่าง
เฮ้ยแผ่นหินนี้ดูดีอ่ะ
เนาะ
เออ
Next station เราจะไปที่ฮาบูกับรูปปั้นเมมนอน
ไม่ตกใจหมดเลยเชี่ย
อุ้ย น่ากลัวจัง มาแล้วสะดุ้งเลย น่ากลัวนะลุง เรามาถึงที่ฮาบูแล้วฮา บู Temple
Habu Temple. Very huge, as you can see, very big temple.
ใหญ่โตมากเลย
Like very important
ยิ่งใหญ่มาก
special details and the color. Where they cutting the hands, where they cutting the hands of the enemies, holding the enemies from their hair. Right now, as you can see, the king, they're sending like a scaring message. The other different registers of enemies, to offering them like an offer to his father. Who is that father or who is that god?
ก็บอก ว่าที่นี่จะแกะสลักแบบลึกๆ
Amun Ra.
ก็เลย จะทำให้
Because later once we go to the same image there
รอยแกะสลักต่างๆ อยู่มาจนถึง
with two long feathers crown on his
ปัจจุบันนี้อัตชีวประวัติ ของกษัตริย์
we're going to see only religious festivals,
พื้นที่ห้องโถงตรงนี้นี่คือจะเป็นพื้นที่ที่สงวนสิทธิเฉพาะ วี วี ไอ พี ก็คือผู้ที่ทำพิธีกรรมทางศาสนาอะไรเงี้ย
not like the outside.
มันยิ่งใหญ่มาก
One of the religious ceremonies.
People, the priests, they carrying the goats in their shoulders.
ซีพรุ่งนี้แล้วไง ลดไปสิบดอล
อียิปต์ต้มจนเปื่อยเลย จริง ตอนนี้คือกังวลมากว่าแบบเงินทอนร้อยดอลที่ได้มา
ร้อยเจ็ดสิบห้าแบงค์ปลอมโง่
จะเป็นแบงค์ปลอม เหมือนไม่มีที่ไหนรับเลย มันน่าจะเป็นแบงค์ปลอม คล้ายๆกับเมื่อกี้
เดจาวูปะ
เดจาวู
ทำไมเหมือนเคยเห็นแล้วอะ
ปาล์มแบบย่างก้าวปาล์มดูช้าๆนะ slow motion หมดแรงกันแล้ววันนี้
เนี่ยเราคิดถึงเพตาเลยอะ
จริงเพตานี่คงแบบแหกเลยอะ แล้วขึ้นรถมาแล้วแล้วมันยังต่อราคาต่อ
ยังไม่เสร็จ
บอกขอเพิ่มอีกหลังจากตกลงราคากันเรียบร้อยแล้ว
ตกลงกันแล้วด้วยนะ
แต่มันก็ยังแบบจะเอาขึ้นเรื่อย
เขาพูดว่าไชน่าลำปางไหม
Number one.
ลำปางกันทิ้ง
China number one. No America. China number one.
อ๋อเขาพูด China number one
ๆอ๋อ
พีทคือ translator
งงตั้งนาน
คำชมใช่ไหม
อ๋อ เรารู้แล้วว่าทำไมเขาต้องขอปากกา เพราะว่าลูกเขาเรียนหนังสืออยู่
เออเออเออโอ้ไม่ส่งเสริมการ
เฮ้ยเพิ่งรู
เยี่ยม้
ศึกษา
นะกลายเป็นซีนดราม่าเลยนะ
ถ้าถ้าไป
ก็คือที่อ่านมาเขาบอกว่าปากกาไทยเขียนดี
เออเขียนลื่นที่อ่านมา
เหมือนกัน
เขาคิดว่าเราเป็นไชน่าไม่ใช่หรอ
แต่เขาขอทุกคนเลยนะ
เขาขอเออเมื่อกี้ที่ร้านขายของก็ขอปากกานะ
เขารู้ว่าเป็นไทยแลนด์หรอ ปากกาที่นี่น่าจะหายากหรือเปล่า
แต่เขามีกระดาษ
ไม่
เออเขาเป็นคนคิดค้นกระดาษก็น่าจะมีหมึกทำหมึกไม่ได้หรือหรืออะไร
แต่เขาภาพตอนนี้คือแบบ
บันเทิงอ่ะ
บันเทิงมากตามต้องเอาขามากั้นไว้ไม่ให้ตก save เพื่อนไปด้วย
เพื่อนก่อน
มีรถล่าด้วย
แล้วนี่คือรถตู้เธอดูรถตู้รถเนี้ยจะไม่ปิดประตู
ตอนนี้เรากำลังมากินข้าวที่ร้านชื่อโซฟรา ได้กินข้าวดีๆสักที
หนึ่งมื้อในหนึ่งวันค่ะ
เหมือนทำ ไอ เอฟ อุ้ยร้านดูน่ารักอยู
อุ้ยดูอุ่น่ใจอ่ะ
ได้นั่งกินข้าวแล้วเย่
บอกว่า
พลอยกำลังช่วยเลือกอาหารให้อยู่
เอ๊ะแล้วเราเลือกแค่สองอันนี้เหรออันนั้นไม่ต้องใช่ไหม
แปลว่าอะไรอ่ะ
สวัสดี
อัสสลามุอะลัยกุม
อะไลกุมันสลาม
cinnamon tea ของเรา
แบบ
เนาะ เมื่อวานมันแบบดูมีแบบฟิวริว
เราจะย้ายไปจอร์แดนแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งเครื่องบินกลับไปที่ไคโร แล้วก็ transit ไปที่ อัมมาน จอร์แดน หนีจากความวุ่นวาย เพื่อไปเจอทะเลทรายและนครเพตรา
บินกี่โมงอ่ะ
แปดประมาณแปดสิบ กว่าพอเหลือประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่
bye บายบายอี
บ๊ายบาย
บาย โอ้พี่มองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยอะโอ้โห เอาเรื่อง ใครมาเพตราอย่าพลาดแบบเรา โอ้ยิ่งใหญ่มาก เราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง เราเดินกันโคตรนานเลย